ครั้งนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุพรรณบุรีดำเนินการประสานขับเคลื่อนจากหน่วยงานทาง
ไทยเราก็ไปกาเบอร์นั้นนะ แต่ว่าการปฏิบัติเราในงาน เราถูกกำหนดอย่างนี้เหมือนกัน อันนี้เป็นหน้าที่โดยทั่วไป ซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งไม่ทราบว่าตั้งไว้เท่าไหร่ ได้ ตัดสิน ของเราเองสุพรรณบุรีเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามสำคัญ และทางกระทรวงศึกษาเองก็ได้จัดกิจกรรม หกก็เป็นการเลือกตั้ง ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งก็ถือว่าเป็นการเลือกตั้งเป็นการทั่วไปรับมอบหมายในฐานะที่ว่าเรา เราเหมือนเป็นผู้นำเป็นผู้นำในพื้นที่ในชุมชนก็ท่านต้องทำตนให้เป็นแบบอย่างให้กับพี่น้องประชาชน อย่างเช่นการจัดกิจกรรม หก สัปดาห์รณรงค์การเลือกตั้ง
ภาคส่วนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นทางเขตพื้นที่การศึกษานะคะแล้วก็ทางด้านกกตนะคะ ค่ะและเดี๋ยวก่อนที่ท่าน วิทยากรจะบรรยายดิฉันกล่าวนะคะ ค่ะ รบกวนสักครู่หนึ่งนะคะพอดีว่ามีรถกกทสองสี่สี่สองนะคะทะเบียน สองสี่สี่สองนะคะ
แค่แรงกายแรงใจหลายๆเรื่องเราเสียสละทุ่มเทนะครับหน้ามหาไทยแล้วก็ชมมหาไทยนะครับผมชมทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะสายการศึกษาเนี่ยนะครับเราเป็นการขับเคลื่อนงานงานเลือกตั้งนะครับถามว่าในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเรามีพนักงานแค่ยี่สิบครับ ก็ต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในเงื่อนเวลาที่มีอยู่จำกัดนะครับกรณีครบวาระนี้ก็ให้เวลาสี่สิบห้าวัน ถ้ากรณีเหตุอื่นก็ให้หกสิบวัน
สี่โรงเรียนเอกชนในจังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับความอนุเคราะห์
ศึกษาเองผมคิดว่าก็มีอยู่ สามสี่ ข้อด้วยกัน เมื่อมีการเลือกตั้งเนี่ยท่านมีหน้าที่